สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ เขาเรียกว่าหน้าหมูนะคันนี้ปี สองพันหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเรานะคะ ปรับลงมาเป็นราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ สี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Toyota Corolla altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเดือนละ สี่พัน บาทเองค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถราคาไม่ถึง สองแสน นะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากซื้อเงินสดยินดีนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยค่ะ เป็นรถที่ขับดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ได้รถสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนี่มันตัดกันมากเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ ขับดีเครื่องเงียบนิ่งมากๆเลยค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ราคาไม่แพงเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ด้วยนะ ขับดีสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อยสิบหก วาล์วนะคะ คันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันหก ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาได้เลยนะคะ ยินดีคำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพนะ จัดไฟแนนซ์ได้หมดค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็ซื้อได้ แต่ว่าต้องดาวเยอะนิดนึงนะ มีอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกอีกแล้ว บ๊ายบายค่ะ